มุกดาหวานซ่อนเปรี้ยวสวมเสื้อยืดนั่งโพสท่าเรียบๆถ้าเห็นท่อนล่างแล้วต้องใจสั่น นางเอกสาวมุกดา-นรินทร์รักษ์สวมเสื้อยืดนั่งโพสท่าแสนจะเรียบง่าย แต่คนโฟกัสที่ช่วงล่างแซ่บเวอร์ทำเอาแซ่บไฟลุก เป็นนางเอกสาวที่นับวันยิ่งสวยยิ่งแซ่บสำหรับสาวยิ้มหวานมุกดา-นรินทร์รักษ์ที่ตอนนี้สวยออร่าไม่แพ้ใคร ครองใจแฟนๆไปทั่วบ้านทั่วเมือง และล่าสุดเจ้าตัวก็ทำเอาแฟนๆอดแซวอดใจสั่นไม่ได้ กับความเรียบหวานซ่อนเปรี้ยว นั่งเฉยๆแต่เขย่าใจสุดๆ โดยล่าสุดมุกดาได้โพสต์ภาพตัวเองลงในอินสตาแกรม @นรินทร์นรินทร์รักษ์เป็นภาพตัวเธอเองสวมเสื้อยืดขาวแสนจะเรียบ แต่สะดุดทำเอาใจสั่นก็ตรงช่วงล่าง ที่มองยังไงยังไงก็เห็นแต่ขาเรียวงาม สว่างวาบออร่าโพสท่าแซ่บๆงานนี้เล่นเอาแฟนๆแห่เข้ามากดไลค์พร้อมกับพากันคอมเมนต์แซวยกใหญ่ พร้อมกับแจกอีโมติคอนไฟลุกท่วมไอจีเลยทีเดียว แบบนี้เขาเรียกหวานซ่อนเปรี้ยวใช่ไหมมุกดา ขอขอบคุณภาพนรินทร์นรินทร์รักษ์ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ